สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกอล์ฟ54นิวัฒน์กันอีกแล้วนะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำกัน 1 คันนะครับผมนั่นก็คือคันด้านหลังผมนี่เองนะครับ BMW 330e M Sport นะครับผมคันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะฮะเป็น 330e ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับก็สามารถที่จะใช้ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อนได้นะผมและคันนี้มีการอัปเกรดมาจากโมเดล F30 ค่อนข้างเยอะนะผมคือในตัว 330e โมเดล G20 เนี่ยนะครับอย่างคันด้านหลังผมนะฮะคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึง 60 กิโลเมตรในความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมซึ่งดีกว่าตัวโมเดล F30 เนี่ยประมาณ 1 เท่าตัวนะครับผมเพราะว่าในโมเดลก่อนหน้านี้นะผมหรือว่าที่เรียกว่าตัวถัง F30 เนี่ยใน 330e นะครับผมสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยได้เพียงแค่ไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะครับผมแต่ตัวนี้วิ่งได้ถึง 60 เลยนะครับผมเพราะว่าเขามีการอัปเกรดในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนขนาด 12 กิโลวัตต์อาวนะครับผมหรือว่า 12 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับผมทำให้การวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าหรือว่า EV mode เนี่ยวิ่งได้ไกลกว่านั่นเองนะผมและมอเตอร์ก็มีกำลังแรงแล้วมาพร้อมเทคโนโลยี Electric Boost นะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยเสริมในเรื่องของพละกำลังมอเตอร์ทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้นะครับผมค่าตัว ของเจ้า 330e เนี่ยตอนป้ายแดงอยู่ที่2,900,000 กว่าบาทนะผมหรือว่า 3 ล้านมีทอนนะแต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาน่าสนใจนะผมคันนี้ปี 2020 จดทะเบียนในปี 2021 นะครับผมเลขไมล์ 109,000 กิโลนะฮะเป็นรถเจ้าของเดียว สีขาวสวยตัวท็อปสุดเลยคือ M Sport เพราะว่าจะได้อะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ในตัวที่ไม่ใช่ M Sport เขาไม่มีนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น จุดสูงสุดของซีรีส์3จริง ๆ แล้วมันมีสูงสุดกว่านี้นะผมแต่เอาแบบรถทั่วไปนะรถบ้านซีดานนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสุดแล้วนะผมแล้วก็ค่าตัวของเขานะตอนนี้อยู่ที่ 1,789,000 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าราคาไม่สูงแล้วนะครับไม่ถึง 2 ล้านบาทคุณได้ขับซีรีส์3โมเดลใหม่ G30 นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรสำหรับรถคันนี้รถสภาพเพิ่งเข้าสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับซีรีส์3คันนี้นะผมก็เป็นซีรีส์3โมเดลที่ 7 แล้วนะครับที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมก็มากับตัวถัง G30 และคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดคือรุ่น M Sport นะครับผมก็จะได้ในส่วนของชุดแต่ง M Aerodynamic นะครับผมซึ่งจะมีการจัดสรรอากาศที่มันปะทะหน้ารถหรือว่าการรีดอากาศอะไรเงี้ยมันจะดีมากนะครับแล้วก็ช่วงล่าง Adaptive M Suspension นะครับผมช่วงล่าง M บอกเลยว่าหนึบนะครับกระชับขับสนุกมากๆนะครับผมแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กลาย M นะครับแล้วก็มาสเปคยางนี่ก็ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นของสเปค M เลยนะครับเพราะว่าซีรีส์ยางด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เท่ากันเนาะเดี๋ยวเราตามไปชมกันนะครับผมคันนี้ย้ำราคากันอีกทีนึง 1,789,000 บาทรถปี 2020 นะครับผมใช้งานมาแล้ว 109,000 กิโลนะครับคันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะผมนี่คือยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ล้างคุณอาจจะเห็นเรื่องคราบขี้โคลนคราบฝุ่นอะไรนะครับผมอันนี้ก็ตามการใช้งานจากเจ้าของเดิมมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเอาแบบทีละจุดทีละจุดเลยนะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนนะครับคันนี้ด้านหน้าเจ้าของเดิมนะครับไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับมีแค่เอาแถบสีมาใส่เท่านั้นเองนะครับผมก็คือแค่นั้น นอกนั้นคือของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไฟหน้า Adaptive LED นะครับผมก็จะเป็นไฟอัจฉริยะนะครับมีไฟ LED ด้านล่างมี Park Sensor นะครับมีกล้องรอบคัน แล้วก็มาพร้อมระบบช่วยจอดนะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับผมก็มีในส่วนของระบบถอยจอดอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะฮะถือว่าโอเคเลย กระจังหน้าเป็นแบบ Adaptive นะครับก็สามารถที่จะเปิดปิดรับลมได้นะครับตามคำสั่งของกล่องควบคุมนะครับผมเมื่อเราดับรถเนี่ยกระจังก็จะปิดแบบตันๆทึบๆแบบนี้นะครับจะไม่มีช่องนะแต่พอเราสตาร์ทรถนะครับเมื่อเขาวอร์มเครื่องเสร็จแล้ว กระจังก็จะเปิดรับอากาศนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะครับผมแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นชุดแต่งลาย M นะครับดูสวยมากนะในส่วนของล้อคันนี้เป็นล้อดำนะครับ เป็นล้อ double spoke นะครับเป็นล้อดำนะคือที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นปัดหน้าเงาใช่ไหมครับแต่คันนี้เนี่ยเป็นสีดำดุมาก นะเป็นล้อแม็ก M นะครับผมจะมีโลโก้ M อยู่ตรงนี้ นี่โลโก้ M นะครับผมมากับคาลิเปอร์ M นะครับที่เป็นคาลิเปอร์สีน้ำเงินแล้วก็มีโลโก้ M ไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะ ด้านหลังก็มีนะครับผมแล้วก็ยาง เป็นยาง run flat นะครับผมยางนิรภัยนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมยางนิรภัย RSC นะครับ นะก็จะเป็นซีรีส์นะครับด้านหน้าเนี่ยซีรีส์สเปคของเขาก็คือจะเป็น 2254018 นะครับผมส่วนยางคู่หลังนะครับนี่ ยางคู่หลัง ซีรีส์ของเขาก็คือ 255 35 19 นะครับผม ไอ้ยาง 19 ล้อ 19สิล้อ 19 ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมล้อขนาด 19 นิ้วแต่สเปคยางไม่เท่ากันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้ไปบอกว่า 18 นะครับผมด้านหน้านะครับก็เป็น 235 40 19 นะครับผมส่วนด้านหลังคือ 255 35 19 นะครับผมอันนี้คือสเปคของยางเขาเป็นยาง run flat ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมนี่แล้วก็คาลิเปอร์ด้านหลัง นะครับปั๊มเบรกเนี่ยก็มีโลโก้ M เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะดูสวยมากนะครับนะทีนี้มาดูด้านข้างเต็มนะครับข้างเต็มก็ดีไซน์เป็นสปอร์ตซีดานนะครับผมเป็นแบบ 4 ประตูแบบนี้นะครับผมหน้าเสาอากาศครีบฉลามนะครับมือจับ เนี่ยทั้ง 4 บานมีระบบ keyless นะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถหรือว่าเราเดินห่างออกจากรถ นะครับรถก็จะล็อกให้เองอัตโนมัตินะครับผม มีโลโก้ M ที่ แก้มด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับผมส่วนด้านซ้ายก็จะมีช่องชาร์จแบตนะครับจะอยู่ที่ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับภาพรวมก็ถือว่าดูสปอร์ตขึ้นดูดีขึ้นกว่าตัว F30 นะครับผมในตัว G20 นี่ดูเท่ดูสปอร์ตดูแบบลงตัวทุกอย่างนะครับผมนะด้านท้ายนะครับผมก็จะได้ไฟท้าย LED นะครับ เป็นไฟท้าย LED ทั้งระบบเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับกันชนด้านท้ายที่เป็นสไตล์ M นะครับผมก็จะเป็นสีเทาด้านล่างนะครับผมปลายท่อคู่เนาะ จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับก็ดูเท่ดูสวยดีนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ park sensor ด้านหลังนะครับ park sensor ด้านหลังเนี่ยมี 6 จุดนะครับผมมี 6 จุดเลยนะ ถือว่าให้เซ็นเซอร์มาเยอะเพราะว่าเขามีในส่วนของระบบช่วยถอยจอดไงเซ็นเซอร์ก็เลยต้องเยอะเป็นพิเศษนะครับก็จะประมาณนี้มีกล้องมองหลังแน่นอนว่าพร้อมกล้องรอบคันก็ต้องมีกล้องมองหลังนะครับผมในส่วนของฝาท้ายนะครับก็มีระบบ kick sensor นะครับผมหรือว่าจะเปิดแบบธรรมดาก็ได้นะฮะเดี๋ยวขอเปิด นี่เป็นแบบนี้ นะครับคือเราต้องอยู่ในระยะสัญญาณเขานะเราพกกุญแจติดตัวไว้นะครับผมเราสามารถที่จะเอาเท้าเตะด้านล่างหรือว่าจะไปกดแบบที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับผมพื้นที่การวางของ ก็มีให้เยอะจุใจนะครับถึงก็จะมีแบตเตอรี่นะผมมันอาจจะมี slope แบบนี้นะครับมันจะมีแบตเตอรี่ด้านท้ายเห็นไหม มันจะไม่ได้เรียบเสมอกันนะครับแต่ก็สามารถวางของได้เยอะเบาะหลังพับได้แบบ40 20 40นะครับผมด้านข้างมีตาข่ายใส่ของ นะครับผม ด้านล่างไม่มีอะไรแล้ว นะครับด้านล่างก็จะเป็น พื้นธรรมดาแบบนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมจริงๆแล้วเราสามารถปรับให้มันยกขึ้นมาได้นี่ มันก็จะเรียบเสมอกันนะครับผมแต่ว่าพื้นที่การขนของก็จะเล็กลงเห็นไหมในแนวดิ่ง มันจะแคบลงนะครับผม เมื่อกี้ผมทำแบบนี้ นะมันก็จะมีพื้นที่การวางของในแนวดิ่งเยอะขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับพื้นที่การวางของนะครับผมเวลากดปิดก็กดปุ่ม หรือว่าจะเตะปิดก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะทีนี้เรามาดูภายในเริ่มจากที่ด้านหลังก่อน นะครับด้านหลังของ G30 เนี่ย ตัวเบาะของเขานะครับมันจะลาดลง นะครับมันจะลาดลงไปด้านหลัง เวลาเรานั่งนะครับเราก็จะเหมือนกับทิ้งตัวลงไปนะครับผมแต่ข้อดีของ G30 คือเขาได้แอร์3โซนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแอร์ปรับแยกจากด้านหน้านะครับจะมีหน้าจอดิจิตอลอยู่ตรงนี้ นะเห็นไหมตรงที่นิ้วชี้ผมนะมันจะมีหน้าจอดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิปรับแรงลมได้แยกจากด้านหน้าเลยซึ่งในโมเดล G3 F30 ไม่มีนะครับจะมีเพิ่มมาใน G20 แล้วเป็นรุ่น M นะครับผม ตัวเบาะ นะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นหนังที่ดูสวยนะครับแต่ว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนหนังตัวท็อปๆอย่างในซีรีส์5ตัวท็อปสุดหรือว่าในซีรีส์7นะหนังก็จะเป็นตามเกรดของเขานะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับผมคงทนทานนะครับผมในระดับหนึ่งเลยนะการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับผมพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะก็มีให้เพราะว่าเนื่องมาจากการที่เขาทำเบาะแบบลาดลงนะครับทำให้การนั่งโดยสารเนี่ยมันมีพื้นที่ศีรษะเหลืออยู่แล้วนะผมแต่ผู้ใหญ่จะไม่ชอบ เพราะว่าเวลานั่งไปเนี่ยเราเหมือนกับทิ้งตัวลงไปนะครับมันต้องใช้กระดูกสันหลังค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมระหว่างที่เราลุกขึ้นลงหรือว่าลงไปนั่งเนี่ยอันนี้คือข้อด้อยของเขานะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังกันนะมีที่พักแขนนะครับมีตาข่ายใส่ของด้านหน้านะครับผมก็มีครบหมดแล้วก็เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับนี่เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงตัวท็อปเลยนะผมแล้วก็มีไฟ ambient แบบนี้ นะที่ขอบประตูนะครับทั้งสองข้าง นะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังไม่มีม่านนะ ม่านบังแดดไม่มีนะผมก็จะเป็นในส่วนของชุดลำโพงนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังให้ด้วย อันนี้คือติดมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วก็คือพร้อมใช้งานทันทีนะก็จะประมาณนี้สำหรับพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะเรามาดูด้านหน้า นี่ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวเบาะ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นเบาะทรง sport seat นะปีกเบาะมันจะสูงสูงหน่อยนะครับเห็นไหมปีกเบาะมันจะสูง ตัวรองนั่งปีกเบาะก็จะยกสูงขึ้นมานะครับก็จะเน้นในเรื่องของความกระชับนะครับการขับขี่ที่ อะไรล่ะทะมัดทะแมงการนั่งโดยสารที่ ดูแบบกระฉับกระเฉงนะครับผมลายเบาะอะไรก็ทำเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เนี่ย สภาพสวยๆนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีที่ดันหลัง lumbar support นะครับผมสามารถปรับบีบรัดช่วงเอวได้นะครับผมถ้ามันรัดเกินไป ก็ปรับให้มันคลายออกก็ได้อันนี้คือเป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีมากๆเนาะแล้วก็มีในส่วนของระบบจดจำตำแหน่งของเบาะนะครับมีให้2ท่านนะครับผมกระจกไฟฟ้าออโต้4บาน นะครับมี central lock นะครับผมมีเครื่องเสียง Harman นะก็จะประมาณนี้นะครับไฟ ambient ตกแต่งที่ขอบประตู ก็จะประมาณนี้นะฮะทีนี้เรามาดูที่พวงมาลัย นะครับพวงมาลัยเนี่ย3ก้านสปอร์ต M นะครับมีโลโก้ M อยู่ตรงด้านล่างเนาะเป็นระบบ multifunction นะครับมี cruise control ตั้ง limit ความเร็วได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบช่วยเบรกแต่ไม่ได้ตามรถคันด้านหน้าไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะ มีแค่ Cruise Control นะครับแล้วก็ Support Braking นะครับผมก็จะมีให้ตรงนี้ นะแล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงควบคุมวิทยุมีแป้น Paddle Shift ด้านหลังนะครับผมนะแต่พวงมาลัยของรุ่นนี้ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะเป็นพวงมาลัยปรับมือนะผมก้านเขาก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่เป็นพวงมาลัยปรับมือนะครับผมไม่ให้ปรับไฟฟ้านะครับอันนี้ก็บอกให้ฟังกันนะครับผมถึงรถราคาจะตอนป้ายแดงอยู่ที่เกือบ3ล้านนะครับแต่ก็ไม่ได้ให้พวงมาลัยไฟฟ้ามานะครับผมนะแต่ว่ามาตรวัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลหมดแล้วเป็นหน้าจอเลยนะฮะ เป็นหน้าจอนะครับผมก็ทั้งระบบ iDrive ตรงกลางเครื่องเล่นนะครับผมแล้วก็มาตรวัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอทั้งหมด นะครับก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบตามโหมดการขับขี่ที่คุณเลือกนะครับผมก็จะมีโหมดการขับขี่คุณเลือกเยอะแยะมากมายก็มีสปอร์ตมีไฮบริดมี electric นะครับผม เขามีให้ครบนะฮะแล้วก็จะมีคีย์ลัดที่เพิ่มเข้ามาก็คือ battery control นะผมซึ่งในรุ่นก่อนไม่มีนะรุ่นก่อนเนี่ยคือถ้าจะหา battery control เราต้องเข้าไปตั้งค่าใน iDrive นะแต่ในรุ่นนี้เนี่ยใน G30 นะครับผมเขามีปุ่ม Battery control เพิ่มเข้ามาตรงนี้เป็นคีย์ลัดสำหรับท่านใดที่ไม่อยากใช้แบตหมดไง นะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยนะมี Sport Hybrid Electric นะครับผมแล้วก็เป็น Adaptive นะอันนี้ก็จะมีให้นะครับผมอันนี้คือ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็จะประมาณนี้กล้องรอบคันสามารถเรียกดูใช้งานได้ ระบบกันลื่นนะครับก็สามารถปิดการใช้งานได้ Park Sensor อะไรพวกนี้ อันนี้คือเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัว controller สำหรับเครื่องเล่นนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลย เนาะในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ 8 Speed Steptronic นะครับมี Sport Mode ให้นะครับผม ก็จะมาพร้อมกับตัว Paddle Shift นะครับในการใช้งานที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านบนนี่ก็จะมีหลังคาสลูปแน่นอนว่าในรุ่น M ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เป็นหลังคาสลูปไฟฟ้ามีม่านบังแดดให้นะครับ เป็นแบบ One Touch ด้วยนะ โอเคไหม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Head Up Display มีให้นะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับผม คุณกดฟังก์ชันนี้ ไอ้รูปไมโครโฟนเนี่ย กดค้างเอาไว้นะครับ แล้วเข้าไปที่ใน iPhone นะครับ เข้าไปในโหมด CarPlay คุณก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไม่ต้องใช้สายได้ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วคุณก็เอาโทรศัพท์ชาร์จไปตรงนี้ นะครับ นี่มันจะมี wireless charge อยู่ด้านในนะครับ คุณก็เอาวางไว้ตรงนี้ มันก็จะชาร์จไฟไปด้วยโดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะครับ อันนี้คือข้อดีมากนะครับ BMW นี่เป็นผู้นำเรื่องของ Apple CarPlay แบบไร้สายเลยนะ เออเขาจับมือร่วมกันพัฒนากับ Apple นะครับ ใน BMW นะ จับมือร่วมกันกับ Apple ทำพวกซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยให้มันใช้งานง่ายสำหรับ iOS นะครับผม แต่สำหรับฝั่ง Android ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ คุณก็ยังสามารถใช้ Android Auto ได้ แต่แบบเสียบสายนะครับ แบบไร้สายยังใช้ไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะนี่คือในส่วนของภายในนะครับ สวยมาก สภาพสวยนะครับ เราไปดู เครื่องยนต์นะครับ นี่ เรามาดูเครื่องยนต์ ของ 330e เนี่ย เครื่องยนต์ของเขานะครับผมมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่า พละกำลังเขาแบบเยอะมากมายนะครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร Twin Power Turbo นะครับผมผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมให้พละกำลังเนี่ย 252 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Electric Boost นะครับผมที่บอกไปนะครับผมช่วยในเรื่องของให้มอเตอร์มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับผมถ้าเรานับรวมเรื่องของเทคโนโลยีนี้เข้าไปด้วยผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าผสานกับเครื่องยนต์เนี่ย พละกำลังสูงสุดจริง ๆ แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 292 แรงม้า ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ก็มีการเพิ่มความจุนะครับผมขนาดอยู่ที่ 12 กิโลวัตต์อาวนะครับผมสามารถขับด้วยระบบ EV เนี่ยได้ 60 กิโลเมตรในความเร็วที่มอเตอร์เขารับได้ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับ ที่ BMW เนี่ยเขามีเหนือกว่าชาวบ้านเขานะครับผมคือมันเป็นรถ ไฮบริดก็จริง เป็นรถปลั๊กอินก็จริง แต่คุณสามารถที่จะขับด้วย EV Mode ในระยะทางที่ค่อนข้างไกลเลยนะ 60 กิโลเมตร ผมว่ามันไกลนะ จากบ้านไปที่ทำงานนะครับผมถ้าคุณอยู่ชานเมืองอยู่นนทบุรีบางใหญ่ก็ได้ แล้วคุณขับเข้ามาทำงานที่แถวแถวสาทร คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะ เกือบจะไม่ต้องใช้น้ำมัน อาจจะต้องใช้น้ำมันเล็กน้อยนะครับผม มันก็ช่วยประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัดค่าเชื้อเพลิงใช่ไหมที่มีต่อ ที่ต้องจ่ายต่อสัปดาห์ต่อเดือนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดดีอย่างหนึ่งนะครับผมไปถึงที่ทำงานถ้ามีที่ชาร์จอีก คุณก็ชาร์จให้เต็มระหว่างทำงานนะผมทำงาน 7 ชั่วโมง มันเต็มอยู่แล้วนะผมเพราะว่าระยะชาร์จเนี่ยถ้าคุณชาร์จจากแบตเตอรี่0จนถึง100นะใช้เวลาอยู่ที่ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วอะ่ะแล้วคุณไปที่ทำงานอ่ะ คุณทำงานตั้ง 7 ชั่วโมงใช่ไหมคุณเสียบชาร์จเอาไว้ถ้าที่ทำงานมันมีนะถ้าที่ทำงานมีที่ชาร์จนะอย่างทำงานในห้างเนี้ยผมว่ามันก็สะดวกสบายดีนะครับผมตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆนะ แล้วก็โครงสร้าง นะครับคันนี้ โครงสร้างสวยไม่มีชนนะครับผม ไม่เคยถอดไม่เคยแกะปากกา marker ที่หัวน็อต ต่างๆที่เขา QC มาเนี่ย สวยเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ นี่อันนี้คือสายฉุกเฉินนะครับผมเอาไว้ถอดไอ้ตัวนี้เปิดฝาชาร์จแบตนะครับผมกรณีที่ว่า ไม่สามารถปลดล็อกได้ นะครับไม่สามารถปลดล็อกได้แบตเตอรี่หมด หรือว่าระบบไฟรวนมีปัญหาไม่สามารถที่จะเปิดฝาไอเนี่ยออกได้นะครับผม มีเชือกฉุกเฉินตรงนี้ดึงสามารถเปิดได้นะครับนี่มีให้เนาะเนี่ยแล้วก็โครงสร้างก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างสวย สวยเดิมนะครับผม คันนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะผมถึงบางท่าน ถึงบางคนอาจจะมองว่ารถปี 2020 นะรถปี 2020 เนี่ย วิ่งมา 100,000 กับ 9,000 โลเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่ารถประเภทนี้เนี่ย คือเขาเน้นใช้งานเขาเน้นวิ่งเขาเน้นขับใช่ไหมไม่งั้นเขาจะซื้อตัวปลั๊กอินมาทำไมนะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยโจทย์ของเขาก็คือ เน้นประหยัดน้ำมัน เน้นใช้งานนะครับผมถ้าเป็นรถปลั๊กอินแล้วเอามาวิ่งน้อยๆผมมองว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราต้องจ่าย ราคานี้ตอนป้ายแดง2,900,000เกือบ3 ล้านถูกป่ะไปซื้อตัวดีเซลจะดีกว่าถูกไหมแต่ถ้ามุมกลับกันเขาซื้อไปเพื่อใช้งานประหยัดน้ำมันนะครับผมแน่นอนว่าเลขไมล์เนี่ยรถประเภทไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดหรือแม้แต่รถ EV เองก็ตามที่ออกใหม่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่เราวิ่งเยอะกันหมด นะครับส่วนใหญ่เราวิ่งเยอะกันหมดคือน้อยคันมากๆที่จะเจอรถประเภทนี้ วิ่งน้อย นะครับผมอันนี้บอกให้เป็น จุดคิดนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจและกำลังลังเลและกำลังคิดวิเคราะห์ว่า รถมันวิ่งเยอะหรือเปล่านะครับผมว่าค่าเฉลี่ย ปีละ 30,000 นิดๆเนี่ยมันคือเรื่องปกตินะครับผมมันคือเรื่องปกติมากๆสำหรับรถยนต์1คันนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะฮะก็ฝากไว้1คันนะครับสำหรับ BMW 330e G20 รุ่น M Sport คันนี้นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับมาชมคันจริงหรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ที่เบอร์ 090-101-1019 นะครับผมตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับผมโทรมาได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54วัฒน์ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ